ขบวนของพี่นาคนะคะจัดเตรียมขบวนก็แล้วกันนะคะวันนี้หนทางของเรานะอีกยาวไกลนะคะวันนี้6ชั่วโมงเต็มนะที่ส่งความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆนะคะกับพี่น้องเรานะชาวบ้าน สาเกตนะพี่น้องตำบลพระครูอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะอีกสักหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันนะคะหนึ่งผลงานกลอนนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะทางด้านนะคะรถแห่บิวจารุวรรณนะคะบายจอบฟ้อนโดยที่7นะคะกราบขอบคุณขอบคุณทีมงานคณะเจ้าภาพนะคะต้อนรับขับสู่นะคะอย่างอบอุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งผลงานเพลงนะก่อนลองกอลัมนะคะม้วนๆนะคะกับมักอายพิษไผ่บอนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมทางด้านระบบเสียงนะคะรถแห่บิวจารุวรรณบายจอบฟ้อนโดยที่7ค่ะ ลาย ผู้ฟังลำเมือง ละคันบ้านองมักอาย สิผิดภัย บางหรือบองพี่ชาย และยังเป็นโสดอยู่บ่น้อง หรือมีเมียเฟียอยู่บ้าน ละบ่อย ผู้ไม่มา ละบ่อยผู้ไม่มา นานวลนวล โอ้ยโอ้ยนา โอ้ยนอ นั่นละนานั่นละนา หนึ่งผลงานเพลงมอบพิเศษให้กับแม่ครัวตอบแทนกับเขากับน้ำค่ะเป็นการเช็คระบบเตรียมความพร้อมนะคะ โสชั่วคราวหรืออายเป็นบ้าแฟน ธอมาแล้วเด้อจังเป็นเทศตา บาดแม่นแมนอยากได้เป็นแฟนแท้ละวา มองสายตามันสั่นภาวะหอดใจโสชั่วคราวหรือไอเป็นบ้าแฟนเธอมักแล้วเด้อโอ้ยไออย่าเทแห่งลายเมาเป็นแฟนอยากลองจับแขนจับไหล่ทางทำใจมาเป็นแฟนไทย เคยที่บ้านไหนน้องคุณพี่เคยที่บ้านไหนน้องคุณพี่ดอกเสียวแบบนี้ดอกเสียวแบบนี้ทั้งเมื่อสีมาจอพ่อมองขอให้เป็นโสดพ่อมองขอให้เป็นโสดสาธุได้โปรดสันนิษฐานแน่ๆจะหนักจะตามพักนักแค่จะหนักจะตามพักนักแค่ให้จริงแค่ไหนจะเป็นแฟนใครรู้ไหมว่ามันต่ำตึงตึงรู้ไหมว่ามันต่ำตึงตึงก็เริ่มสองหนึ่งอดไปเด้อหัวใจแค่นี้อย่าลองเส้นขอใส่แค่นี้อย่าลองเส้นขอใส่กันมาหัวใจสิไปหรือต่อมาน้ำจากขตำต่อน้ำทวงไปน้ำจากขตำต่อน้ำทวงไอ้ผมมาเสร็จสันไอ้ละอาจารย์อย่ามาเป็นพ่อพันบ้านนอนอยากเดินไปทางสาวมาลำคือน้องนี่ก็ยังเธอแต่เสียใจก็อย่าแต่พอกระเทือนเป็นสู้เพื่อนมันก็สวรรค์หัวใจ
แต่ว่าด้านข้างยังไม่เปิด
รอ เดียด อยู่เด้ อยู่เด้ มักอายที่ไผบ่จ้า กับหนึ่งผลงานเพลงนะคะกอลำนะเช็คระบบในรอบนี้นะคะ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะสร้างภาพค่ะที่งานคณะเจ้าภาพจัดขบวนกันแล้วกันค่ะ นะคะ หนึ่งผลงานเพลงนะคะ ที่มีความหมายนะสำหรับคนไหนที่มีความรักนะคะแค่อย่างเข้าหักกันค่ะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะพี่น้องสุขุสุขคนค่ะร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่นาสุรศักดิ์นะคะศิลปินรักของเรานะคะ บอกต้องถามว่ารักด้วยเหตุผลใด หูแต่ว่าใจมาได้เธอหมดแล้วก้าวข้ามเงื่อนไขบ่มีกันละจักแนวใจหักแล้วบ่อยากใส่ไกลตาแค่ยังนับประสาของคนเบา คนคือเขาว่าต่างๆนานาเรื่องของสองคนแล้วแต่ไผสิฟ้าเราสำคัญกว่าอย่าส่งสายตาใคร มอง มีอย่าเข้ามาห้องใจก็ผ่านมีอย่าเข้ามาห้องกันก็ผ่านคนที่ลาคนมีตัวทุกด้านทุกด้านต้องห้ามไปบ่ฟังใจต่างๆมีแต่หักก็ต้องไปเสียบ้างอย่าได้บ่สนใจในจะเอารักของสองเราอย่าเอาคำเขาใส่ใจรักเขารักกันแม้ใครจะมองต่างๆนานาเรื่องนี้ก็เป็นว่าเธอทำคนตา จะเอาเธอมาความรักมาจากใจ จะเป็นได้ไหมเราก็คนเหมือนกันจะแบ่งชนชั้นกันไปทาง บทอยู่สบายจะปิดกันและในเรื่องใจไม่ต้องอายแค่เรารักกันฉันพร้อมยืนเคียงเดินจับมือให้โลกรับรู้ ว่ารักเกิดจากความเข้าใจ ไม่จะฟาดแค่เพศใด love in love มีเงื่อนไข รักเกิดจากใจ สอง เรา แค่เฮาสองคนเท่านั้นแค่เฮาสองคนเท่านั้นถ้ากันแค่อย่างผู้อื่นมันมีเพียงคอยและเจ้าคำเบาอย่าใส่ใจยิ้มใส่ใส่ไผมากก็สร้างยิ้มใส่ใส่ไผมากก็สร้าง เฮาเข้าใจ สุยาง กับพอแล้ว แค่อยากเฮาฮักกันค่ะ ค่ะผ่านไปนะจากการนะ check sound เช็คระบบนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะวันนี้นะคะต้องกราบขอบคุณทีมงานนะคะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะคะวันนี้ ซึ่งเป็นนะคะประธานนะคะอุปถัมภ์นะคะและก็ทีมงานคณะเจ้าภาพของเรานะคะนำโดยคุณปู่ช่วยนะคะ สิขิรำนะคะซึ่งเป็นประธานนะคะทีมงานคณะเจ้าภาพของเรานะคะพร้อมกับคุณพ่อวิเชียรนะคะคุณแม่สำราญนะคะเขียวรำคุณพ่อคำสอนนะคะคุณแม่สังวานนะคะสิขิรำนะคะวันนี้มีความยินดีนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะร่วมเป็นเกียรติอนุโมทนาบุญนะคะให้กับพิธีมงคลสมรสนะคะพี่นาคตาลของเรานะคะหรือว่าพี่นาคสุรศักดิ์นะคะสิขิรำนะคะเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา นะคะมณีกับพี่น้องเฮาชาวบ้านนะคะสาเกตพี่น้องตำบลพระผู้อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะทีมงานคณะเจ้าภาพของเรานะคะจัดตั้งขบวนนะคะพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยส่งสัญญาณให้กับทีมงานรถแห่บิวจารุวรรณบายจอบฟ้อนหน่วยที่7นะคะอีกรอบก็แล้วกันนะคะ